สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสิ่งที่ทุกคนรอคอยว่าทำไมช่องเราถึงไม่ทำ
อะไรนะ
ทุกคนทุกคนก็ต้องเฝ้ารอคอยว่าทำไมช่องเราถึงไม่ทำเพราะว่าช่องอื่นเขาทำกันไปแบบล้านแปดจนสาบจนเลิกสาบแล้ว
จนเลิกจัดแล้วเออ
กับเพลงแห่งปีนี้
เพลงเพลง
of the Year
เพลงปังปัง
ปังปีนาศ
ขนมปัง
สำหรับเพลงเอ่อจินนี่จ๋า
สองพันยี่สิบเอ็ดราตรีนะคะก็ถ้าเป็นช่องที่จริงช่องเราทำแล้ว
ราตรีสวัสดิ์ จริงๆบอกก่อนนะทุกคนช่องเราอะทำไปแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีราตรีสวัสดิ์เนี่ย
เวลาที่ใช่
คือราตรีสวัสดิ์เลยเพราะว่าลงไม่ได้โดนลิขสิทธิ์พยายามลงแล้วพยายามแก้แล้วทุกคนมันลงไม่ได้เราต้องขอโทษตรงนี้จริงๆนะคะ
ใช่ลงไม่ได้จริงๆต้องขอโทษขอโทษจริงๆนะคะ
แต่ว่าคลิปนั้นแซ่บมากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่แซ่บจริง
แซ่บแบบไฟลุกเลยเสียดายทุกคนไม่ได้ดู
ๆแม่เราเราก็เลยไปทำของน้องๆโฟร์อีแทน
ของน้องโฟอีฟสามารถกดไปดูได้นะคะในช่องของเราก่อนอื่นนะคะเราต้องบอกก่อนนะคะ
ใช่ ขอฝาก ขอฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องม่านแดงของเราด้วยนะคะแล้วเนี่ยอ่าตอนนี้เรานะคะมีแฟนเพจ Facebook แล้วค่ะเข้าไปติดตามพูดคุยแล้วก็แนะนำกันได้นะคะกับแฟนเพจ Facebook ม่านแดงนะคะพิมพ์ภาษาอังกฤษม่านแดง อิสระนะคะหรือไม่ก็พิมพ์ม่านแดงเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นนะคะ
ใช่ ถ้าพิมพ์ภาษาไทยไม่เจอก็นั่นแหละทุกคนภาษาอังกฤษก็ได้
<laughs> นั่นแหละค่ะโอเคนะคะ
แล้วก็คำพูดคำพูดในคลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่พาดพิงถึงศาสนาบุคคลที่สามหรือว่า
ใช่
คำพูดที่ไม่เหมาะสมเราต้องขออภัยไว้นะจุดๆนี้นะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย
เราต้องขอเราเราเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อน
สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้แบบว่าบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะหรือหรือว่าบางอย่างเราไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ตาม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 ความคิดเห็นส่วนตัวของเราด้วย
ใช่
แล้วก็เราอยากจะให้แบบว่าทุกคนเห็นในมุมมอง
มุมมองที่มันแตกต่างออกไป
ซึ่ง ใช่มองที่ที่มันแตกต่างออกไปจากจากจากพวกเราด้วยซึ่งบางช่องเขาอาจจะมองแค่เนื้อเพลงที่มันมีมันหรืออะไรนู่นนี่นั่นแต่เราเราเราอ่ะมีอะไรมากมากกว่านั้นนะคะ
ใช่ ใช
จริงๆที่ซึ่งอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ได้รับทราบอ่ะดู
่
เอ็ม วี แล้ว
ดู เอ็ม วี แล้วสำหรับ
ทุกคนดูดู เอ็ม วี แล้ว
ดูเอ็ม วี แล้วใช่ไหมดูดูให้ละเอียดนะทุกคนฟังให้ละเอียดดูให้ละเอียดแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ไปดูกลับไปดูก่อน
ใช่ไหมอ่ะ ให้กลับไปดูมาก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยมาดูคลิปเรา
กลับไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้บอกเลย
นะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสาบ
สามนะคะบอกเลยนะคะอะไร
สาบนะคะ
อะไรดีบุ๋มก็ดีแต่อันเนี้ยบุ๋มบอกเลยว่า
บ่มสาบ
ไม่ดีค่ะบุ๋มสาบนะคะ
โอเคสำหรับแต่แต่คลิปที่เราจะมา
อย่าง
reaction วันนี้เป็นคลิปที่ดี
เป็นใช่เป็นคลิปที่ดี
เป็นเพลงรีมิกซ์ของพี่เอพี่เอที่ทำเพลงให้
ใช่พี่เอบอทแคท
ให้คุณแม่ของเรา
แค่คุณแม่พิมพ์รีพายของเราใช่เป็นคนทำดนตรีให้คุณแม่พิมพ์รีพายของเรานะคะซึ่งพี่เอนั้น
พรพ ซึ่งมันก็บึ้มไปเลยเนาะเพลงนั้นเนาะ
นอก ใช่
อย่านะคะอย่านะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกอ่ะ <laughs> ซึ่งเพลงเพลงนั้นก็ดีเพราะพี่เอเป็นคนทำเพลงทำดนตรีให้แล้วก็เปี้ยงเลย
เปี้ยงเลย
ใช่ก็ดูจากหน้าพี่เอแล้วก็
production เขาก็ดี
ฉันอยากจะพลีกายให้เขาไปเลยอะไรอย่างงี้คือแบบพี่เอคะอะไรอย่างงี้เลยแหละ
เขาได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคอย่างแรก
อันนี้เป็นอันนี้เป็นวิดีโอที่พี่เอเอามาที่มีคนขอกันทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามา reaction กันเนาะว่าพี่เอจะทำออกมาเป็นยังไงสำหรับเพลงจินนี่จ๋าว่าพอพี่เอทำเนี่ยถึงมือพี่เอแล้วเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นยังไงกันแน่
ว่า มันจะเป็นยังไง
มันจะเหมือนของต้นฉบับหรือพอมันใส่ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บ
อ่าเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร
อ่าไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปดูกันก่อนค่ะแล้วค่อยมาสาบกันทีหลัง <laughs>
ไปค่ะ
มีคนขอให้เอนะครับรีมิกซ์เพลงจีนี่จ๋า สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
เนี่ยคือท่อนฮุก
จัดไป let's go ก่อนอื่นนะครับเราก็จะดูดเสียงร้องออก
แกงฮันเลฮังเลเลยจ้า
<laughs>
มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำดนตรีใหม่ลงไปนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ่าลงมาอ่าเอาเสียงลง
ต้องแก้ก่อนแก้ที่ต้นแก้ที่ต้นก่อน
ถูกต้องแก้
เรามาเริ่มทำดนตรีท่อน drop กันก่อน หรือว่าท่อนเต้นนั่นเองครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยเขาเล่นเอาไว้แบบนี้
อ่า
คือเออยากให้คนฟังนึกถึงเวอร์ชันแรกด้วยให้มันลิงก์กันนะครับ
ห่าวฉันนอมีฮาวอะถ้าห่าวฉันนอมีฮาว
<laughs> ก็คลายนะ
ก็เลยจะเอาเมโลดี้ของเวอร์ชันแรกมาดัดแปลง เพลงนี้มัน
เนี่ย
เห็นไหม
มีกลิ่นแบบอาหรับด้วยครับ เพราะฉะนั้นเอก็จะเอาโน้ตสเกลแบบ Arabic มาผสมนะครับ
ทุกคนเมโลดี้มันสำคัญ
ซึ่งสไตล์
เนี่ยฟัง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 ของอาหรับ
Arabic เนี่ยโน้ตเขาเป็นอย่างนี้
ถ้าใครไม่รู้ว่าอาหรับเป็นยังไงไปดูเรื่องอลาดินนะคะ
ทีนี้เอก็จะเอาเมโลดี้แบบ Arabic มาผสมกับเมโลดี้แบบ original มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาเสียงกลองเสียง percussion แล้วก็เสียงเครื่องดนตรีพื้นบ้านของเขานะครับ
พาคาชาพาคาชาเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของอาหรับ
มาผสมด้วยเพื่อความมันครับ
percussion คือการเคาะจังหวะ
เออ ฮะ
<laughs> percussion คือการเคาะจังหวะ
อ๋อเออใช่ป่ะ ไม่มันมีมันมีกลองที่แบบว่าเป็นไอ้นี่นะ
เฮ้ยโย
เลื้อยไปไป ไป
เห็นไหม เปิดฮอปเปิดต่อ อ่ะ ฮะ ฮะ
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 แหก
อ๋อ
เนี่ยคุณภาพ
ดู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 เห็นไหม
ไม่ให้หลุด
อืมยังไม่ให้หลุดธีมยังไม่ยังแบบ นี่ ไป นะอ่ะเลิก
ไปไป ฮะ ว้าว หาฉันนอกเมียหาไป
หาวจะนอนไม่เอาอ่ะอ่ะหาวจะนอนไม่เอาอ่ะ
โย เนี่ยมันต้องแบบนี้เธอ ฮัลโหลทุกคน
ปรบมือให้พี่เอค่ะ
เธอจะขนลุกขนหน้าฉันยังลุกอยู่เลยทุกคนลุกมาก
อุ้ยคนลุกทีเดียวปรบมือให้พี่เอปรบมือพี่เอ
ขนลุกมากทุกคน
เอาจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปฉันฟังพี่เอประมาณสิบกว่ารอบอยากให้พี่เอทำเพลงเต็มด้วยซ้ำเอาจริง
คือต้องบอกว่า มันพี่เอพี่เอเป็นคนที่ทำเพลงได้ได้เข้าใจต้องบอกก่อนว่าสอง
พี่เอเป็นคนเข้าใจอ่าเขาเรียกอะไรล่ะพี่เอเนี่ยเป็นคนเอ่อค่อนข้างที่จะ
เข้าใจทำเข้าใจธรรมชาติของเพลงอ่ะ
ถ้าจะนำเพลง ใช่เข้าใจธรรมชาติของเพลงก่อนคือถ้าคนทำเพลงอ่ะต้องก็ธรรมชาติของเพลงก่อนอย่างแรกถ้าเพลงที่ทำขึ้นมาใหม่ก็ต้องไปคุยกับ produce ว่าอยากได้เพลงแนวไหนฮิปฮอป
ใช่
อาร์ แอนด์ บี หรือว่าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นเพลงที่รีเมค
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าที่เขาเอาออกมาใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเอ่ออะไรนะเป็นแบบมีความฮิปฮอปเป็นความแรปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสไตล์ถามว่ามันมันเป็นสไตล์ไหมมันก็เป็นทุกคนแต่ว่า ถามว่าพื้นเพของเพลงฮันเลวังกาสองพันลาตีเนี่ยมันมีความเป็นสามชานะความเป็นสามชาแล้วเอามา dance นะสมัยก่อนอะนะ
ใช่ไม่ไม่สมัยก่อน
ถ้าฟังดีๆนะ
คือสมัยก่อนอย่างนี้เว้ยอ่าฝั่ง อาร์ เอส อ่าขอพาดพิงนะคะขอโทษนะคะฝั่ง อาร์ เอส Promotion เนี่ยเขาก็มีเกิร์ลกรุ๊ป Girly Berry อ่าซึ่งโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์สองพันสองราตรีเนี่ยออกมาหลัง Girly Berry เพื่อจะเอามา ไอ้นั่นกับฝั่ง อาร์ เอส อ่าให้ให้มันมี
ของเธอมีเหรอของฉันก็ต้องมีอย่างเงี้ย
ใช่ถูกเพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะฝั่งฝั่ง อาร์ เอส อ่ะเขามีเขามี Generation Next ซึ่งเอารวมศิลปิน
เออ
อาร์ เอส ฝั่งนี้เขาก็มีเชียร์ฝั่งแกมมี่มีเชียร์ซึ่งเอามอสแคทริยาเจยหญิง
ซึ่ง ซึ่งสมัยสม สมัยก่อนเนี่ยอาร์ เอส กับแกรมมี่เนี่ยเขาฟาดฟันกันเยอะอยู่นะ
ใช่เขาฟาดฟันกันเยอะทุกเกือบทุกเรื่องเลยเรื่องเพลงอ่ะ
อืม แต่พอแต่พอเรามาฟังมาฟังของ
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะว่าหนึ่ง เอ็ม วี เนี่ยหนึ่ง เอ็ม วี หรือว่าดนตรีเนี่ยมันตีไปทางอินเดียทุกคนต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังก่อน อ่าดนตรีไม่ใช่ทางอินเดียเลยสองพันยี่สิบเอ็ดราตรีอ่ะ
มันมันมีมันมีความอินเดียแม่
มันมีทางอินเดียแค่จังหวะเคาะ
เออนั่นแหละซึ่งซึ่งเราว่ามันไม่มันไม่ได้เขาเราเราเลยรู้ว่า มันตีความผิดเว้ยเพราะว่า
ใช่เขาตีความผิด
จินนี่จ๋าของต้นฉบับเนี่ย ต่อให้ต่อให้จินนี่จ๋าเอามาทำเนี่ยนะมันก็ต้องมีความเป็นอาหรับมันไม่ใช่อินเดีย
อาถามถามอย่างแรกก่อนยักษ์ในตะเกียงวิเศษมาจากเรื่อง
มาจากเรื่อง ปลาปลาบูทอง
<laughs> ไม่ใช่
ไปเกิดเป็นต้นโพ
มา มาจากเรื่องเจ้าหญิงในกระบอกไม้ไผ่ เกาหลีญี่ปุ่นไปอีกมาจากเรื่องอลาดินนะคะอลาดินกับตะเกียงวิเศษซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยอลาดินเนี่ยเกิดอยู่ในอาหรับ
ใช่
มันมาจากนิทานอาหรับราตรี
ใช่อาหรับราตรี
ซึ่งแต่ที่จริงแล้วอาหรับราตรีอ่ะ
มันไม่ใช่อินเดียราตรี
อ่าใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหรับราตรีเนี่ยเขาแปลงนิทานเป็นนิทานของจีนมาอีกทีนึง
อืม
อ่าซึ่งอ่าแต่ของจีนเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยอ่าเขา เขาเขาเล่าว่ามันมียักษ์
ต้นฉบับต้นฉบับนี่คือเล่าก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ต้นต้นฉบับจริงๆอ่ะเขาเป็นมามาจากจีนแล้วพอข้ามมาอยู่ฝั่งแถวอาหรับอ่ะ
พอพอพอผ่านการเวลาพอผ่านนั่นผ่านนี่มามันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอ่ะทุกคน
ใช่ ใช่เปลี่ยนไปอีกนึงซึ่งเขาอ่าซึ่งมาดังจริงๆก็คือนิทานอาหรับราตรีเนี่ยแหละซึ่งที่เกิดจากอาหรับซึ่งเอ่อนิทานนินิทานอาหรับมันมีหลายเรื่องมากแต่เรื่องเด่นๆก็คือเรื่องอลาดินที่ไปขโมยตะเกียงวิเศษแล้วถูตะเกียงแล้วขอพรนั่นเกิดขึ้นในอาหรับซึ่งอาหรับกับอินเดียมันคล้ายกันแต่ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน
ใช่ ใช่ แต่มัน ไม่ใช่เดียวกัน
นะคะแล้วก็ดนตรีมีความคล้ายกันแต่ไม่ใช่ดนตรีแบบเดียวกัน
มันเหมือนไทยมันเหมือนไทยกับเพื่อนบ้านอ่ะ มันคล้ายกันมันมันคล้ายกันแต่มันไม่ใช่อันเดียวกัน
มันอยู่คนละฟากนะอาหรับอาอาหรับกับ
ไม่ใช่แล้วอันนี้เปรียบให้ดูว่าแบบไทยกับเพื่อนบ้านอะถ้าเกิดว่าคนอื่นฝรั่งฟังมันอาจจะคล้ายกันแหละ แต่มันไม่เหมือนกันมันคนละอันเลย
ใช่มันคนละอันเลยถูกอย่างแรก
แต่ไอเอ็ม วี สองพันหนึ่งราตรีที่เขาทำออกมาน่ะ
เขาทำเป็นอย่างอินเดียเลย
มันผิดทางไปหมดเลยทั้ง เอ็ม วี ทั้งดนตรีทั้งแบบ
ใช่ใช่ถูก
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันทำดีๆอันเนี้ยคือในอุดมคติที่เราที่เราคิดเลยว่ามันควรเอามาทำใหม่แล้วมันควรจะเป็นแบบเนี้ยแบบที่พี่เอทำนี่แหละเพราะว่าหนึ่งเมโลดี้ไม่ให้หาย
อือหือ
สองเนื้อความอะไรต่างๆเนี่ยมันยังมีกลิ่นอายของของเวอร์
ของความเป็นอาหรับ
ใช่แล้วก็ของเวอร์ชั่นเก่า
แล้วก็มันเป็นความของเวอร์ชันเก่าอยู่ถูก
ใช่
ซึ่งเวอร์ชันซึ่งเวอร์ชันเก่าการซึ่งเวอร์ชันเก่าที่จริงเขาก็มีดราม่านะตอนออกมาแรกๆเรื่องเรื่องชุดแต่ว่าเรื่องชุดเขาตีเขาตีแตกเพราะว่าชุดเป็นอาหรับ
มี ใช่ก็เป็นอาหรับไม่ใช่เป็นอินเดีย
ถูกไม่ใช่ไม่ได้เป็นอินเดียเพราะอินเดียเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาใส่สาลีเต้นสาลีเต้นที่แบบกระบอกยาวๆแล้วก็แบบ เคยดูเดฟดาร์ไหม
ไม่ซึ่ง
เดฟดาร์อย่างนั้นเออเดฟดาร์อะ
ซึ่งถ้าเป็นคนซึ่งถ้าเป็นคนปกติอะแยกไม่ออกระหว่างอาหรับกับอินเดียเราพอเข้าใจได้ทุกคนแต่ถ้าเป็นคนที่แบบทำเพลงต้องเป็นคนทำ production ทำ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราว่าเราควรต้องแยกออกสิ
ใช่เธอต้องแยกออกสิวะ เออต้องแยกออกสิว่าอันไหนอาหรับอันไหนคืออันไหนคืออาหรับอันไหนคืออินเดีย
เพราะว่างานมันคือมันคืองานที่ต้องเอามาขายนะ
ถูก
ใช่ไหม
ถูกและอย่างหนึ่งที่พี่เขาคือไม่ชอบมากๆเลยอย่างหนึ่งคือ
ใน เอ็ม วี อ่ะมันจะมีฉากหนึ่ง
ใช่ที่
อันนี้ขอโทษแฟนคลับน้องมิลลีนะคะ
น้อง ค่ะซึ่งน้องน้องมิลลิไปเหยียบนั่งอยู่บนหลังพราหมณ์ซึ่งซึ่งคนที่อยู่ตรงนั้นมันอาจจะเป็นรถหรือเป็นที่นั่งเป็นแท่นอะไรอะไรก็ช่างพี่ไม่ได้มองไม่ได้มองหมดแต่รวมๆตรงนั้นน่ะเขาคนที่นั่งอยู่นั้นน่ะพราหมณ์แน่ๆ
เออ พราหมณ์แน่
ใช่แล้วคนที่อยู่ตรงเสาตรงข้างเสาที่ใส่แว่นน่ะนั่นก็พราหมณ์
ๆใช่ไม่อันนั้นนะคือคนจริงแต่ว่าอาทิอาทินั่งอยู่นั้นน่าจะเป็นหุ่น
นั่นแหละแต่มันก็พราหมณ์แต่มันเป็นหุ่นพราหมณ์
อันอันนี้มันคือมันคือความเชื่อทางเรื่องของศาสนาเราเราเราจะไม่ยกให้เห็นถึงพระพุทธรูปของประเทศไทยทุกคนให้ลองคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่เราเพราะว่า
อ่า
เราก็เชิดชูท่านเป็นแบบเนาะสูงกว่าหัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกเพราะว่า
เพราะว่าแต่ละคนมันก็เชื่อไม่เหมือนกันนะเรา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราถ้าเราทำแบบเนี้ยเราคิดว่ามันจะเป็นกระแสตีกลับอย่างแบบต้องสังเกตดูดีๆนะ เอ็มวี
ใช่
พวกเนี้ยมันมันจะแบบฟึบอย่างเงี้ย
ที่จริงที่จริงเราเรา ที่จริงเนื้อเนื้อหาเราเราก็ไม่อยากยกถึงเรื่องศาสนาหรอกเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ
อืม
พอเราเห็นแบบนี้แล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไอ้นี่ไปหรือเปล่ามันแบบ
ซึ่งถ้ามันจะทำให้ดีมันก็มันก็ทำได้ถ้าอยากให้มีอยากให้มีแบบว่าพราหมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งเป็นแบบว่า ก็ก็ตั้งขึ้นเลยตั้งเป็นพราหมณ์เลยไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นลูกไม่หนูไม่ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้
ใช่ใช่หนูหนูไม่ ใช่หนูไม่ต้องแบบว่าถึงกับขึ้นขึ้นไปอยู่ตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเราก็ได้รับอิทธิพลหลายอย่างมาจาก
เนาะ ใช่จากพราหมณ์จากนี่เนาะ
พราหมณ์ ใช่ในเทศกาลต่างๆหรืออะไรอย่างงี้
เพราะทุกวันนี้ก็ยังใช้พราหมณ์เยอะอยู่
ใช่ในในในการทำราชพิธีโน่นนี้นะอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างในในประเทศไทยนะคะซึ่งเราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียซะเยอะ
อืม ใช่
เยอะอย่างเรื่องรามเกียรติ์อย่างเงี้ยอ่าเป็นต้นแล้วก็เรื่องพวก อ่าอะไรภาษาด้วยแล้วก็
ภาษาด้วยภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
ใช่ค่ะมีสันสกฤตด้วยแล้วก็
ก็มีต้นกำเนิดต้นกำเนิดมาจากแบบพวกศาสนานะทุกคน
ใช่ส่วนส่วนมากจะเป็นศาสซึ่งพวกพี่จริงๆก็ก็ไม่อยากลงลึกถึงศาสนาใช่ถูกจริง
ก็ไม่ได้เอ็กซ์เพิร์ต อะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ไม่อยากลงลึกเป็นแบบมันจะจมน้ำตายอะทุกคน
ๆมันมันไม่จมน้ำตายหรอกคือเราเรา
ถ้าเราถ้าเราแบบพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี อะเราก็คิดว่าตีตีไปความหมอเลยเราคิดว่า
มันไม่ควร
มันไม่ควร
ใช่มันไม่ควรจริงๆดูดู
เนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องมิลลี่เราก็ขอโทษนะอันอันนี้เราต้องพูดจริงๆว่า
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้จริง
เฮ้ยมันไม่ควรจริงๆมันมันไม่ควรที่จะออกมาสู่แบบ เนื้องานที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ๆใช่ถ้าใครคิดว่ามันเป็นศิลปมันก็มันก็แค่ศิลปะมันก็แค่แบบหยิบยกมาแล้วแบบอันนี้แต่ว่าบาง เอาง่ายๆคือพี่ก็ยัง
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจินนี่จ๋าเลย
เออใช่ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับจินนี่จ๋าถูกเออนั่นแหละ
เออ มันไม่เกี่ยวจริงๆกับจินนี่จ๋า
เออจริงๆซึ่งมันแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกับเพลงกับตัวเนื้อเพลงด้วยแล้วก็
เออ แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ควรแต่พอมาดูของพี่เอที่พี่เอทำเนี่ย ก็ทุกคนก็คงหมึดหมัดนั่นแหละก็คงสาบเหมือนกัน
ใช่ ก็คงเหมือนมันเราเราถึงไปทำทำของน้องโฟอีฟแทนไงของน้องโฟอีฟยังยังยังมีดนตรีที่ยังเป็นแบบว่าอาหรับนะตอนท่อนท่อนเรือที่แบบมีท่อน
ใช่ เออ
อ่าเนี่ยมีมีดนตรีอาหรับแบบคือ
คือต้อง ทุกคนต้องแยกให้ออกก่อนนะว่าการที่การที่เราพูดแบบนี้เราไม่ได้ต้องการให้เพลงใหม่มันไปเป็นเหมือนเพลงเดิม
เนี้ยมาอย่างเงี้ย ใช่
เพราะว่าการรีเมคเนี่ย
มันคือการทำขึ้นมาใหม่แล้วให้มันดีกว่าเดิม
ใช่มันมันไม่ใช่การทำเพลงเดิมเป็นเป็น เป็นอัพ
ถ้าทำได้เท่าเดิมก็ถือว่าเท่าตัวถูกไหม
ก็คือก็คือเป็นเพลงเดิมแค่นั้นเอง
ใช่ถูกถ้าทำได้เท่าเดิมก็ถือว่าเท่าตัวแต่ถ้าทำได้แย่กว่าเดิมก็โดนสาป
ก็โดนสาปแบบนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะซึ่ง ก็ร้อยละเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาไม่ชอบ
เอามันไม่ได้
ของเวอร์ชันนี้ถูก
มันไม่ได้หนึ่งดนตรีสอง
เท่าเท่าที่ดูมา
เอ็ม วี
ใช่
production บ่ได้
อ่า
เราต้องเรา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 ต้อง spoil ก่อนนะว่าเราแอบไปดูเบื้องหลังมันเบื้องหลังเราแอบไปเจอเบื้องหลังมาเราตอนแรกเรานึกว่าเอ้ยมันเป็นเพราะโควิดหรือเปล่าเขาก็เลยแบบแยกกันถ่ายคนละวันคนละวันอย่างเงี้ยสรุปไม่ใช่จ้ะเขาไปถ่ายพร้อมกัน
เขาถ่ายวันเดียวกัน
เราก็เลยรู้ว่าอ้าวอันนี้ก็ยิ่งแกงเข้าไปใหญ่
กลายเป็นมันไม่มันมันไม่
กลิ่นพริกแกงคลุ้งไปทั่วห้องละแม่
เข้าใจอยู่ว่า อยากอยากทำให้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 ดนตรีตอนตอนที่แรกเปิด เอ็ม วี มาที่เป็นหวายอยู่ในกระจกอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันเฮ้ยอันนั้นคือดีนะอันนั้นคือดีเลยแหละแต่แบบว่าพอไปเรื่อยๆปุ๊บพอถึงท่อนมิลลิอ่ะ อ่ะมันเป็นอย่างงี้วะอย่างเงี้ย
รู้ไหมใน เอ็ม วี มีอะไรดีที่สุดแดนเซอร์
ไอ้นี่ ถูก
เจอแดนเซอร์ดีสุด เนี่ยแล้วแล้วคืออะไรรู้ไหมโปรดิวเซอร์เอา
ก็
ศิลปินคุณภาพทั้งนั้นเลยอ่ะห้าคนอ่ะเอามาลงหม้อแกงอ่ะทุกคน
ใช่ถูก
และศิลปินคือตอนนี้คือแบบต้องหน่อยแล้วนะ
แล้วบอกว่าแต่ละคนอ่ะคือดีว่าแล้วสามอ่ะ
มิลลินี่ก็แบบ
อ่ะ
จะจะไปค่ายใหญ่แล้วนะ
ใช่ถูกมิลลิก็แรปเปอร์หนึ่งแก้มก็ดีว่าหนึ่งวายนี่คือเขาก็ยืนหนึ่งเรื่องเรื่องเต้นเรื่องร้องเรื่อง
เออ
อาร์ แอนด์ บี อยู่แล้วบลอสซัมนี่เรื่องเรื่องเต้นกับเรื่องเสียงอ่ะเราเราเราก็เห็นใน เอ็ม วี เนี่ยว่าหล่อนทำได้เพราะว่า เฮ้ยเป็น transgender คนเดียวส่วนจริงๆเนี่ยก็คือเรารู้แล้วเขาเต้นเป็นแต่เขาเป็นนางแบบ
เออ
เฮ้ยแต่ก็เต้นตายแต่ว่าโปรดิวเซอร์เอามายำรวมกันแล้วกลายเป็นแบบ
มันเหมือนมันเหมือนกับเราเอา เอาเนื้อโคขุน เอ ไฟว์ มาแต่ว่าเราเอามาต้มซะจนมันแบบ มันหายไปอ่ะเหมือนเหมือนต้มจับฉ่ายอ่ะทุกคนอะไรนะ
แล้วก็ จะบอกว่าตอนน้ำพริกละลายแม่น้ำก็ใช่
เออมันแกงแกงไม่ได้แกงไม่ได้เจ้า
แกไม่ได้แล้วแบบไม่มีรสชาติไม่ได้อะไรเลยแล้วก็แบบ
เนาะ สักอย่างหนึ่งให้ฉันให้ฉันได้ลิ้มรสก็ยังดีอันนี้อ๋อบอได้เลย
เออจริงๆที่จริง
แต่แต่ที่เราเอามาพูดในคลิปของพี่เอเนี่ยเพราะว่าคลิปเราอ่ะอันนั้นอ่ะ มันโดนลิขสิทธิ์อ่ะเนาะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะไม่โดนเด้อ
ใช่ถูก เพราะว่าเพราะพี่เอเขาเอาไปดีมิกแล้ว
เออ
ไม่น่าโดนแล้วล่ะ
โอเค สาบมาเยอะแล้วขอทีนี้ทุกคนถึงเวลาที่กรรมจะตามสนองเราแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต้องแฟนคลับเขาจะต้องมาสาบแล้ว
ใช่แฟนแฟนคลับเขาอาจจะต้องมาตัดเรานี่นี่เราก็ยอมยอมรับผม
ทุกคนยกยกมือไหว้ตรงนี้เลยสาบได้แต่อย่าแรง
ใหญ่แรงนะครับเราเรายอมยอมยอมรับว่าที่เราพูดไปเนี่ย
ติเพื่อก่อติเพื่อก่อเหมือนพวกเราได้แต่ว่า
ใช่
อย่าอย่าอย่าด่าอย่าทะเลาะกันให้มันแบบรุนแรงถึงขั้นนั้นเด้อทุกคนเด้อ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่า
ในช่องเราให้มันให้มันพูดให้พูดแบบเพื่อ
พูดจากันดีๆก็ได้เออมี
เออเพื่อก่อได้
มีมีทัศนิมีทัศนคติร่วมร่วมกันได้ว่าเฮ้ยที่จริงมันก็ไม่ผิดนะหรืออะไรนะนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ไม่เราเราเราไม่รู้เบื้องหลังการทำงานของโปรดิวเซอร์เขาหรืออะไรเขาอย่างเงี้ยแต่
เออใช่ อืม
แต่ผลงานมันออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ร้อยละเก้าสิบเก้ามันไม่มีมันไม่มีใครถูกใจอ่ะ
เออมันเหมือนงานรีบอะงานไฟไหม้อะ
ใช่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 ซึ่งกระเทยที่จริงอ่ะไม่ได้รีบก็รอได้แหละแต่คือ
เออ
เขาเรียก
แล้วแล้วแล้วฉันไปอ่านเจอรู้ไหมเขาบอกว่าถ้าเพลงนี้เปิดในผับอะปกติสองจะต้องแบบฮันเลวังกาฮันเลวังกา
ใช่ใช่ถูก
แล้วเขาบอกว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำเลยนะ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไม่ อ่ะพี่พูดฟังก่อนโคก่อนที่โควิดจะเข้าสองปีแล้วเพลงนี้ยังเปิดในผับอยู่เลยแล้วฉันก็ฉีกขาเต้นอยู่ในผับอันนี้เรื่องจริงมีคลิปด้วยจริงๆเพลงนี้แหละเพื่อฉันส่งคลิปมาให้ดูแล้วเพลงนี้เลยแล้วแบบว่าพอปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาเนี่ย
เออ เออ
เนี่ยถ้าเปิดเพลงนี้ในผับนะ
ฉันเข้าห้องน้ำ
คุณนั่งแดกแล้วต่อพูดพูดอุ้ยพูดแค่นี้ฉันนั่งดื่มฉันนั่งดื่มต่อฉันพูดแค่นี้เอาจริง
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราก็สามมาเยอะแล้วเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ถึงเวลารับกรรมแล้วแหละ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะแม่เราทำถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเออแต่เออก็นั่นแหละ
ไม่เป็นไรเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารับผลกันแล้วกันนะลูกนะ นะคะบ๊ายบาย
สังหารโม